กราบสบายดีเด้อพี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้อง ตั้งแต่พ่อขิงคำบ่อยู่พี่น้อง หลายมื้อ สองสามมื้อ สี่ห้ามื้อเลยเนาะ แม่ขิงคำก็บ่ได้ลงคลิปเลย ลงแต่หลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิมาตำบักหุ่ง ยำบักหุ่งไว้พี่น้อง เจ้านายเอาบักหุ่งมาไว้ให้ ก็เลยสิตำไว้ สิถ่าพี่อุ ยำถ่าพี่อัน อยู่นำตึกนี่แหละพี่น้อง อยู่ในตึกเดียวกัน เพิ่นว่าสิมากินนำ อย่าให้หนูรอเก้อนะ <laughs> อย่าให้หนูรอเก้อนะ ยำไว้พี่น้อง ยำไว้บักหลายหนึ่ง แต่ว่าอยากแล้วก็เอามาตำเลยนะ หมากหนึ่งนะ หมากหนึ่ง แม่ขิงคำก็ปลูกพี่น้อง ปลูกมันในหน้าบ้าน งามงามเลย กำลังงาม มันกำลังสิเป็นหมาก ปลูกไว้หลายต้นอยู่พี่น้อง ปลูกเอาข่าตะไคร้ไว้ปลูก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าบ้านเฮา หน้าตึกหม่องแม่ขิงคำอยู่แหละ ปลูกบักหุ่งไว้ ผักข้างหลังคนสวยว่าสิมาหา คิดฮอดคือเก่าเด้อ ผักกินเบิดแล้ว <laughs> กินบ่เบิดดอก แบ่งให้เพิ่นไปปลูก เพิ่นไปปลูกอยู่โรงเรียน นี่ค่ะ มันปลูกผักอีตู่ไว้พี่น้อง อันนี้ก็ผักกะเพรา พริกกำลังงาม หัวสิไคร้ โหระพา นี่ต้นมะฮุ่งเฮา ตอนแรกเฮาซื้อมาต้นน้อยๆนะพี่น้อง ประมาณนี้ มันใหญ่แล้ว ตอนนั้นก็สิได้กินหมาก นี่ก็สิเป็นตึก หน้าตึกแม่บ่อนแม่คำอยู่พี่น้อง เพิ่นเอาอันนั้นออกแล้วก็คือสิโล่งๆเนาะ ตะกี้นั่นแบบเพิ่นปรับปรุงตึกเด้ เพิ่นมุงหลังคาอิหยังแล้วก็เลยดูฮกๆ บัดนี้ก็สิดูโล่งๆ สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหลังพี่น้อง ปลูกผักไว้ตั้งนานเลยแหละ ปลูกผักไว้ ตอนนั้นน่ะมันบ่งาม เฮาอัน มันบ่อันนะ อิหยังเกาะ มันบ่โดนแดดพี่น้อง แม่คำก็เลยย้ายไปอยู่ มาแล้ว กำลังอันนั้นอยู่
มาช่วยยกมะม่วงด้วยมายกมะม่วงหน่อย
ได้ อันนี้มันบ่งาม เขาก็เลยรื้อไปปลูกหน้าบ้านกำลังว่าสิเฮ็ดนานผักใหม่ เอาตะแกรงใส่พี่น้อง
ตรงนี้ก่อน
สิปลูกผัก
เอเสีย
ลูกมาแล้วเหรอ
โอ้ย เริ่มใช้ยกมะม่วงหน่อยไป
ยกไม่ไหว ยกของหนักไม่ได้
มาช่วยหน่อย
เด้ผักเฮา เฮาว่าสิบงพี่น้อง กันต้มมะฮุง ซื้อมะม่วงมาหรือ หนูนึกว่าโดนหลอกแล้ว นึกว่าโดนหลอกแล้ว หลอกให้ปอกมะละกอรอไง โอ้โห เยอะแยะเลยอะ
มะม่วงนี่เขาว่ามะม่วงอะไรไม่รู้อร่อยมาก
ไหนอะ
เอาลงมาก่อนเดี๋ยวงง เดี๋ยว
มีให้หนูเปล่าจักโล มีผักพี่น้องแม่คำมันบงไว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งจักหน่อย นี่เฮาบงไว้กำลังงาม เขียวปืดๆขึ้นละ หลังจากนั้นนั่นพี่น้องเบิ่งรีวิวผักแล้ว สิมาแจ้งข่าวพี่น้องว่าพ่อขิงคำมาแล้วพี่น้องกำลังเดินทางมามื้อนี้เนาะ ถามว่าพ่อปู่ไข้บ่พี่น้องก็บ่ได้ไข้ดอกอาการเพิ่นเนาะ แต่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็เลยเมือแบบจัดการเรียบร้อย แบบพาเพิ่นไปหาหมอหรืออิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็เลย ชีวิตเฮาก็ต้องเดินต่อพี่น้อง ทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าแล้วพี่น้องมันต้องใช้เงิน สิเป็นจั่งใด สิเป็นสิตายได้ก็ต้องใช้เงินคือเก่าพี่น้อง สิอยู่หรือสิไปก็ใช้เงิน ก็เลยว่า ก็เลยขอเพิ่นว่ามาซะก่อน เฮาก็เว้านำมัน เพิ่นอยู่ก็เลยว่าให้อยู่นำมันอาไปก่อนพี่น้อง เพราะน้องสาวอยู่เนาะ พอดีน้องสาวอีกคนก็เพิ่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นลางานมาก็เลยมาอยู่นำพ่อ ก็เลยให้พ่อคำมาซะก่อนพี่น้อง มาหาเงิน เพราะทางบ้านก็หลักๆก็ซอยกันหลายคนนั่นแหละพี่น้อง พี่น้องก็ซอยกันหลายคนเบิ่งแยง แต่ว่าเฮาก็ต้องมองถึงแบบอนาคตเนาะพี่น้อง จักมันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ ก็บ่มีไผแนมเห็นหั้นนะ แต่ว่าพอลาวแบบได้กินยมกินยาอิหยังแล้วก็เลยว่า เพิ่นก็ให้มา เพิ่นก็ให้ลูกมาหาเงินหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้อิหยังดอก เพราะว่ามีอันน้องสาวอยู่ดูแลอยู่หั้นนะ พอค่ำเมือก็พาเพิ่นไปหาหมอ เอายามากิน ถามว่าไข้บ่ มันก็ยังเจ็บอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง แต่ก็สู้ๆกันไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดแหละ พังเบิ่งมาหาเงินหาคำก่อนพี่น้อง ให้งามโทรไปแบบเพิ่นขึ้นโหลดมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังเลยหมกมาเลยแหละ ขามมาเรียบร้อย ลูกสาวก็ไห้นำพี่น้องคิดฮอดพ่อ <laughs> ตั้งแต่เมื่อก็นั่งก็ไปนอนนำพ่อเลยเด้ คิดฮอดพ่อ พู้นแหละปิดเทอมนี่สิเอานางมาเล่นมาเที่ยวพี่น้องปิดเทอมใหญ่พู้นแหละ มาตอนนี้ก็คือว่าหั้นแหละ เข้าโรงเรียนแหน่บัด เฮาก็ยังบ่มีเงินมีคำเนาะเก็บเงินเก็บคำซะก่อน เฮ็ดบ้านกะ พู้นแหละพี่น้องแล้วแต่ ว่าเนาะ จักสิว่าแนวใด ก็ยังอั่น ปรึกษากับเอื้อยกับอ้ายเพิ่นอยู่เอื้อยอ้ายเพิ่นก็ว่าสิมาหั้นนะพี่น้อง ก็รอเอื้อยอ้ายเพิ่นมาเห็นมาเบิ่งก่อน จั่งว่ากันหั้นนะ พอค่ำมากะ คันสิมาฮอดก็สิประมาณ จักโมง6 โมงเช้าหรือ4-5 โมงเช้าพู้นแหละพี่น้องประมาณตี 5พู้นแหละ คือสิมาฮอดอัน พอเราเคยมาเราขึ้นรถทุ่มหนึ่งก็ ฮอดอันหมอชิตก็สิประมาณตี 5:30พี่น้อง ฮอดอัน หม้องทำงานก็สิประมาณ6 โมงแบบนี้ เคยมาแต่ละครั้งเนาะ จั่งใดก็มาสู้งานซะก่อนพี่น้อง เมื่อได้เมื่อแล้วก็สบายใจเนาะ ตอนแรกบ่ได้เมื่อผัดก็คิดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย พอยังคำโทรเขาพี่น้อง ได้สิไปอั่นเอาอันน่ะโทรหาเพิ่น มาโทรหาเพิ่นก่อนพี่น้อง
แล้วแต่
หือ
ว่า
โอ้ <laughs> มาแล้วพี่น้อง ผู้นอน <laughs> นอนบ่งนอนคักบ่
นอนมา
ก็ดีแล้วได้นอนมาบ่ได้นอนไหมาแล้วบ่
นอนสี่คนนอน หายมา
นอนไหมา
แม่ก็หายมากก็หายโอ้ชีวิต
โอ้ สีมืดๆแต่บ่
เออเปิด แม่บอกข้างนอกของประเทศเปิดครับเปิดแดง
แล้วเขาให้ไอ้มีห้องนอนเด้
ประเทศตลอดทาง นะ
มันมีห้องนอนนะบอกได้ รถเต็มพี่น้องนั่งรถเสริมมา
ข้างหน้า
มันบ่
ในห้อง
มันหักบ่ได้ฮ้อน
ของพนักงานครับผม
เราบ่ได้ฮ้อนแล้วบ่
ก็
ก็สบายแล้วได้นอนมา
นอนสี่คน นอนเดินตาม นอนอีกคนเดียว
รถเต็ม
ติดห้อง
นอนกับไผผู้เดียว
ห้องคนเดียวเกียร ทางบนต้นกับ คนนี้ มา นอนนั่ง จบเกี่ยวกับ
ไปอยู่เขา
คือที่เขามาหอลงกันแล้ว
บ่ได้ซื้อกินบ่ซะ มาฮอด
จบมาก็ดังๆกัน
มาฮอดหมกบ่ได้จะซื้อบ่
โทรมาก็พากันรีบขึ้นรถ รถเสียออกพอดี
เกือบบ่ทันบ่
บ่ทัน บ่ทันนั้น นอนแต่ป้าย
บะมัน
นอนในสถานีรถก็ได้ติ
มีหลายรถมันมีรถหลายอยู่มันมีแบบ2 ทุ่มหยังก็มีคือกัน
เราจองถูกแล้วกลางคืนก็น่าสิมี
ยังมีรถ2 ทุ่มแน่ รถ3 ทุ่ม รถหลายทุ่มอยู่
อืม บ่ดอกรถ เสียตัวล่ะ
อึดอย่างเดียวคือเงิน
ที่มีมา ลงจากมาได้
<laughs> อืม มันมีรถเมล์ไปจ้ะ ธนุมาน
ยามคืนนี่มีอยู่บ่ ยามมื้อเช้านี่มีดอก
อืมยามคืนเบิดนะ แบตบ่เบิดดีได้เนี่ยสากแบตมาอยู่
นี่ข้าวสารก็มีแต่หัวน้อยๆ สองสามอันบ่มีหัวใหญ่อย่างนั้น แต่หัวน้อย